เผยภาพของน้ำส้มคั้นขวดหนึ่งนะครับที่เธอนั้นได้ซื้อมาแล้วก็ถามคําถามสุดคาใจนะครับว่าอยากทราบว่าทําไมน้ำส้มคั้นเวลาทิ้งเอาไว้มันถึงเป็นแบบนี้ซึ่งจากในภาพดังกล่าวที่เธอโพสต์ก็เห็นได้นะครับว่าเป็นขวดน้ำส้มข้นขวดหนึ่งนะครับที่เธอได้ซื้อมาที่ได้เกิดการแยกชั้นแบบชัดเจนนะครับและเธอนั้นก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่แล้วทาไมมันถึงแยกชั้นแบบนี้มันกินได้หรือเปล่าแล้วก็มีความอันตรายหรือไม่ซึ่งทางนี้นะครับหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปนะครับก็ได้รับความ ส่มคันแยกชั้นแบบนี้นะครับเกิดจาก องคประกอบของน้ำส you know, ้มนะครับที่มีความหนาแน่นที่ต่างกันโดยมาจากปัจจัยหลายๆอย่างนะครับซึ่งปัจจัยแรกนะครับก็คือความหนาแน่นที่ต่างกันซึ่งในน้ำส้มนะครับจะมีองคประกอบหลักนะครับก็คือน้ำน้ำตาลกรดอินทรีย์นะครับแล้วก็เส้นใยส้มซึ่งส่วนที่หนักกว่านะครับเช่นน้ำหรือว่าน้ำตาลก็จะจมลงด้านล่างครับและส่วนที่เบากว่าเช่นเส้นใยส้มนะครับแล้วก็น้ํามันจากผิวส้มก็จะลอยขึ้นมาด้านบนอย่างที่เห็นนะครับซึ่งถ้าน้ำส้มคันนะครับถูกปล่อยทิ้งเอาไว้เป็นเวลานานๆนะครับโดยที่ไม่คนหร เกิดการแยกชั้นได้อย่างชัดเจนอย่างที่เห็นนะครับ